บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนมืด หลังแตก สี่ศูนย์ศูนย์สี่เมื่อคืนเนาะพี่น้อง ของเซียนมืดเขา เขาตกกลับเนาะพี่น้องเลขมันออกศูนย์สี่ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกนี่พี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออก บนเนี่ยสี่หนึ่งหนึ่งล่างนี่ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งล่างศูนย์สี่ ของเซียนมืดนี่คือเข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งกับเข่าตัวร่อง เพิ่นเป็นเน้นสามพี่เข่าตัวร่องคือสี่จับคู่กับเข่าตัวร่อง ว่านขี่มาตามรัฐบาลไทยบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่น เอา เข่าตัวกลับก็ถือว่าเข่าเพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้อง บนล่างไปกลับ เอามาตามกันต่อวันพุธที่ วันพุธที่ห้า วันพุธที่ห้ามีนาสองห้าหกแปด มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องบานนี้ลาวพัฒนา เซียนมืด วันพุธ วันพุธที่ห้า โอ้ หกแปด จะเบิ่งเลขวิน ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า วิ่งบนล่าง ห้า ห้ากับหก เน้นที่ห้า เน้นหาแล้วพี่น้องงวดมือหนึ่งเน้นสามบ่มาก มาตัวรองคือสี่ระวังหกเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า ห้าศูนย์ มาศูนย์สี่สี่ศูนย์ระวังเด้อพี่น้องหกศูนย์ห้าศูนย์นี่ หาหนึ่ง ห้าเก้า คือเก่าพี่น้องเพิ่นก็ให้หกคู่คือเก่าก็จับตามสูตรตามเลขวินนี่ล่ะ เลขของเซียนมืดนี่มานำกันได้ที่พี่น้องนี่ หกกับห้าห้ากับหกก็มานำกันได้ หรือว่าหนึ่งกับเก้าของสีมานำกันได้ได้เลขเพิ่น ส่วนสามตัว สี่ ห้า เก้า สาม หก หนึ่ง อันนี้คือเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อชุดสามตัวบน ก็ให้สองคู่ ส่วนตัวเน้นมันเน้น งวดมื้อนึงบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเอ้ย งวดมื้อนึงหั่น สี่ศูนย์ศูนย์สี่เข้าตัวรองเด้ บ่ได้เข้าตัวเน้นของเพิ่นเด้ นี่แหละพี่น้องเพิ่นเน้นให้สองคู่นี่แหละ พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่ง ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อลาวพัฒนาของเซียนมืด เลขติดเลขวิ่นของเพิ่นนี่ก็ เอาเลขติดเลขวิ่นของเพิ่นก็ ห้าหก ศูนย์หนึ่งเก้านี่ เพิ่นก็ให้วิ่งหากับหกเพิ่นเน้นหา ส่วนจับคู่กับหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้า เลขสามตัวแม่นสี่ ห้าเก้าสาม หกหนึ่งเพิ่นเน้นหกหนึ่งกับห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ หกหนึ่งกับห้าเก้า อ่าพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งว่ามักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบุญขอบคุณเซียนมือหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคนเด้อ รวยๆเฮงๆปังๆกันขอให้เขาต่อเนื่องอีก เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม